สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
สอท ชูนวัตกรรมก่อสร้างอาคารยุคใหม่ เพิ่มโอกาสอุดวัสดุก่อสร้างไทย คลัสเตอร์วัสดุก่อสร้างสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือ สอท จัดงานสัมมนาเรื่องทิศทางและโอกาสของอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างไทย และนวัตกรรมการออกแบบและก่อสร้างอาคารยุคใหม่ เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ผ่านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ ณ อาคาร O-NES TOWER สุขุมวิทซอย หก นายวิกรมวัชรคุปต์ประธานคลัสเตอร์วัสดุก่อสร้างสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท กล่าวถึงงานสัมมนาครั้งนี้ว่ามีเป้าหมายสำคัญ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขัน ให้กับอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างตลอดห่วงโซ่อุปทาน supply chain ผ่านความร่วมมือกับทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยมุ่งเน้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีนวัตกรรม และแนวโน้มอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างที่เป็นประโยชน์ต่อภาคอุตสาหกรรม คลัสเตอร์วัสดุก่อสร้างของ สอท จะช่วยส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้าง ผ่านการเผยแพร่องค์ความรู้และนวัตกรรมใหม่ เพื่อเป็นแนวคิดการออกแบบใหม่สำหรับผู้ออกแบบไทย โดยจะคำนึงถึงการออกแบบที่เป็นระบบอุตสาหกรรมมาตรฐานสากล คำนึงถึงการประกอบติดตั้งที่มีประสิทธิภาพโดยใช้เทคโนโลยี Building Information Modeling ผ่านช่องทางดิจิทัลเพื่อสร้างการเชื่อมโยงในตัวออกแบบและโครงสร้าง ซึ่งไม่เพียงเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานเท่านั้น แต่ยังช่วยลดปัญหาขยะที่เกิดจากการก่อสร้าง และการใช้พลังงานสิ้นเปลือง ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นอกจากนี้คลัสเตอร์วัสดุก่อสร้างของ สอท ยังสะท้อนแนวโน้มอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างที่เป็นประโยชน์ต่อภาคอุตสาหกรรม เนื่องจากอุตสาหกรรมก่อสร้างถือเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่มีส่วนในการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ ด้วยสัดส่วนเฉลี่ย แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี ซึ่งมีผลต่อการจ้างงานและมีความเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมต่อเนื่องเป็นวงกว้าง โดยภาพรวมอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างของไทยในปัจจุบัน ถือว่ายังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปีพศ สองห้าหกหก ถึง สองห้าหกเจ็ด นี้ คาดการณ์ว่าจะเติบโตตามมูลค่าการลงทุนก่อสร้าง โดยรวมที่คาดว่าจะขยายตัวเฉลี่ย สี่จุดห้า ถึง ห้าจุด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยปัจจัยขับเคลื่อนหลักมาจากการลงทุนโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐ โดยเฉพาะโครงการที่เกี่ยวเนื่องกับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก Eastern Economy Corridor หรือ อี อี ซี ขณะที่การลงทุนก่อสร้างภาคเอกชนทั้งโครงการที่อยู่อาศัยและอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์ มีแนวโน้มทยอยฟื้นตัวตามกำลังซื้อที่น่าจะปรับตัวดีขึ้น ตามภาวะเศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐานที่คืบหน้ามากขึ้น นายวิกรมกล่าวเสริม ด้านนายวิวัฒน์เหมมณฑารพ รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท เน้นย้ำถึงความร่วมมือระหว่างคลัสเตอร์วัสดุก่อสร้าง สอท และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ภาครัฐและภาคเอกชนตระหนักถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างที่มีความเกี่ยวเนื่องกับผู้ประกอบการในหลายธุรกิจ ซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องติดตามทิศทางการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมอย่างใกล้ชิด รวมถึงความท้าทายของอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สำหรับทิศทางธุรกิจของผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างและผู้รับเหมาก่อสร้างไทย เป็นเรื่องสำคัญของผู้ประกอบการรวมถึงผู้ที่สนใจในอุตสาหกรรมก่อสร้างควรรับทราบ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือ วางแผนสำหรับการประกอบธุรกิจอย่างมีคุณภาพ รวมทั้งปรับตัวอย่างทันท่วงทีต่อสถานการณ์ที่ในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทั้งในระดับประเทศและภูมิภาค สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท สนับสนุนให้เกิดการขับเคลื่อนคลัสเตอร์วัสดุก่อสร้าง ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มของกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับผู้ผลิต สิบสาม กลุ่ม อาทิแก้วและกระจก แกรนิตและหินอ่อน เคมีเซรามิก เทคโนโลยีชีวภาพ ปูนซีเมนต์ พลาสติก ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ไม้อัดไม้บางและวัสดุแผ่น โรงเลื่อยและโรงอบไม้ เหล็กหลังคาและอุปกรณ์ อลูมิเนียมเป็นต้น รวมทั้งยังมีสภาอุตสาหกรรมจังหวัด ห้า ภูมิภาค และมีการบูรณาการร่วมกันอย่างครอบคลุม และรอบด้านทั้งในเชิงอุตสาหกรรมและในเชิงพื้นที่ โดย สอท มีนโยบาย วัน เอฟ ที ไอ ที่จะมุ่งเน้นอุตสาหกรรมแห่งอนาคต Next Gen Industry ในโครงการส่งเสริมอุตสาหกรรมเกษตรอัจฉริยะหรือ เอส เอ ไอ Smart Agriculture Industry หรือโครงการความร่วมมือกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดที่ต้องการยกระดับพื้นที่สู่ Smart City จากการดำเนินโครงการดังกล่าว จึงจะต้องอาศัยความร่วมมือจากคลัสเตอร์วัสดุก่อสร้าง เพื่ออุตสาหกรรมไทยเติบโตทั้งระบบให้ยั่งยืน
เรามีคลิปตัวนี้ เรามีคลิปตัวนี้เดียวสามารถเอาไป เอาไป
ยืนและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างประเทศหรือในประเทศหรือด้านความยั่งยืนทั้งสังคมสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจ
อุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ก็คือ Made in Thailand นั่นเองนะครับ อันนี้สำคัญนะครับเป็นกฎหมาย
สิ่งที่ท่านอาจารย์วิกรมได้เล่าให้ฟังนะครับ การ integrate งานนวัตกรรมเรื่องการออกแบบนะครับ การใช้วัสดุก่อสร้างที่มีการไฮบริดหลากหลายนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้นะครับเป็นเป็นไฮไลท์แล้วก็ที่สำคัญคือได้มาตรฐานสาธารณสุขนะครับ คุณภาพโรงพยาบาลด้วยนะครับ ไม่ได้สร้างขึ้นมาแบบแบบ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.